ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย มีบาลีบทหนึ่งว่าทันโตเศรษโถมนุเสสุ คนฝึกตน ชนะคนทั้งปวง สุภาษิตเนี้ย สร้างคนมาเยอะแล้ว จากคนที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไร กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต พ่อเฉลิม แม่มณีหงิมรักษา มีลูกเยอะเลย พ่อเฉลิมทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของ กระจกบ้าง เหล็กดัดบ้างเลี้ยงครอบครัว ส่งลูกเรียนเยอะเลย คุณมนัสก็ดี คุณอรสาก็ดี คุณวนิดาก็ดี ยิ่งไปกว่านั้นดร.อัชวรรณหงิมรักษา ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะ เพราะแม่เป็นตัวอย่างที่ดี ดูช้างให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่ หางมันแข็งแรงหรือเปล่าช้าง หางมันยาวหรือเปล่า มันสามารถสะบัดไปสะบัดมา ไล่แมลงวันได้ ไล่แมลงหวี่ได้ เหมือนแส้ชนิดหนึ่ง เช่นเดียวกัน ถ้าจะดูคนอื่นดูลูกก็ดูแม่ แม่ก็หมายถึงว่า แม่เป็นแบบอย่างของชีวิตที่ดี แม่ทำมาหากิน แม่ดูแลครอบครัว แม่มณีนี่เป็นความละเอียดสุดยอด บ้านต้องสะอาด วางขอบเขตไว้ตรงนี้วางตรงนี้นะ อย่าวางของเลื่อยเปื่อย วางของให้ชิดมุม อย่าวางของชิดด้านขวาชิดด้านซ้าย เดี๋ยวมือจะไปปัดไปตกไปทำให้ตกแตก นอกจากนี้ เสร็จงานแล้วก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะ จานชามก็เข้าตู้ แก้วก็เข้าที่เก็บ ของก็อย่าวางเกะกะบนโต๊ะ เลยเป็นแบบอย่างให้ลูกเลย1 อาทิตย์ ต้องเช็ดมุ้งลวด1 ครั้ง1 อาทิตย์ต้องเช็ดบ้าน1 ครั้งเช็ด ทั้งข้างนอกข้างในนี่เช็ด สะอาดเรียบร้อย ยิ่งไปกว่านั้นอาหารก็ทำด้วยความสะอาดนะ จะทำอาหารอะไรต้องโขลก น้ำพริกเอง ต้องทำทุกคนมีส่วนในการทำ แต่ทำด้วยความประณีตทำให้มีรสชาติอร่อย แกงส้มก็ดี คั่วกลิ้งก็ดี ผัดพริกขิงก็ดี ทำเองหมดเลยโขลกพริกเอง ชอบหวานมันเค็มยังไงรู้ลูก รสที่ลูกกิน รู้หมด แต่น่าดีใจลูกทุกคนรักแม่เคารพแม่ ไปทำงานที่ไหนมาไปเป็นหมอไปเป็นพยาบาลไปเป็นทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ ไม่ว่าธนาคารกลับมาหาแม่ มีความรู้สึกเป็นสุขอะ อยู่กับแม่กราบแม่เสมอเสมอ เป็นหลักของชีวิต แม่จากไปยังไม่มีวันกลับ แต่ว่าล่องรอยยังมีอยู่ ความสะอาดที่แม่สั่งไว้ สิ่งที่แม่บอกอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะ อย่าขัดแย้งเหยียดหยันกันนะ รู้จักรักกันนะ กลายเป็นรอยแห่งความทรงจำ ดร.อัชวรรณ หงิมรักษา กลายเป็นบุคคลที่มีศักยภาพ ทำการ วิจัยทั่ว ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก ได้ผลงานอันดับหนึ่ง รับโล่รางวัลสุดยอดเลย เป็นคนทำรายละเอียด ทน ไม่เสร็จไม่เลิกดังกล่าว จึงเป็นผลงานที่น่าชื่นใจ ทำงานให้ใครก็น่าชื่นใจ ประสบความสำเร็จในชีวิต ขออนุโมทนาสาธุการกับลูกๆคุณมนัสก็ดี คุณวนิดาก็ดีคุณอรสาก็ดี คุณอัชวรรณก็ดี ที่เคารพรักแม่เสมอเสมอ ว่าง ก็นัดทำอาหารแปลกๆถวายพระสงฆ์ดังกล่าว ให้ท่านได้พิจารณาฉันโอ้ แม่ทำอาหารอย่างนี้นะ ผัดพริกขิงต้องทำอย่างนี้นะ แกงส้มต้องทำอย่างนี้นะ ขอดวงวิญญาณของคุณแม่มณีหงิมรักษาได้โปรดทราบและอนุโมทนา ในบุญกุศลที่ลูกทั้งหลายตั้งใจทำด้วยความระลึกถึง ด้วยความเคารพและด้วยความอาลัย ขอให้ลูกทุกคนของแม่หงิมรักษา สุขกาย สบายใจ เป็นนิจเทอญ